วันนี้คุยเรื่องหญิงโฉดชายชั่วซะหน่อยก็เห็นจะดี เพราะว่าไอ้เรื่องของกิเลสตัณหากามารมณ์นี่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ทำให้คนเรานี่สร้างกรรมมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนทั้งผู้หญิงผู้ชาย บางทีทั้งทั้งที่รู้ก็รู้ก็ยังติดบ่วงของมันอะถอนตัวไม่ขึ้นอะรู้ว่าเป็นบาปเป็นเวร มันก็ไม่รู้จะทำยังไงอย่างเช่นจ่าสมศักดิ์นี่ พ่อม่ายเมียตายอายุก็ชักเยอะแล้วนะแต่ก็ยังไม่ยอมปลงหรือว่าทำใจว่าตัวเองอายุเกือบจะเข้ากลางคนแล้ว ครึ่งร้อยแล้วแต่กลับยังลุ่มหลงในกามารมณ์คิดแต่จะหาเมียใหม่อยู่เรื่อยก็ยังไม่ได้อย่างใจสักคน ก็มาวันหนึ่งก็จ่าสมศักดิ์ก็รู้จักกับนางนารีผู้เป็นภรรยาของพ่อค้าขายของเร่คนหนึ่งก็มาเช่าห้องแถวของตัวที่ปลูกเอาไว้แบ่งคนอื่นเช่าหลายห้อง นางนารีก็มาปรึกษามาปรับทุกข์กับจ่าตอนเช้าแม่ฉันรักกุ้มใจจริงเชียวพี่จ่า จ่าเขาก็ถามว่าเรื่องอะไรกันล่ะฉันจะพอจะช่วยเหลือได้ไหมล่ะก็ตาชุ่มผัวฉันนะสิหากินไม่ค่อยทันเพื่อน เงินทองก็ไม่เหลือใช้เลยนี่จะใช้จะจ่ายอะไรก็ต้องประหยัดทุกอย่างเชียว อืมก็นั่นน่ะสิก็เห็นเขาทำงานหยุดหยุดทำทำแบบนี้เมื่อไหร่จะพอมีพอใช้แล้ว ฉันเองในใจจริงแล้วบอกจ่างกงอยากจะเลิกเขาเหลือเกิน จ่าสมศักดิ์แกก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ก็มองนางนารีอย่างมีเลสมีในเพราะถึงแม้ว่านางนารีนี่จะมีผัวแล้วแต่ก็ยังสาวยังสวยนะแล้วก็แถมไม่ชอบใจผัวของตัวด้วย เพราะความเป็นอยู่ที่มันลำบากเนี่ยนะโบราณเขาว่าสาเหตุที่ผู้หญิงคิดหย่าหรือว่าเลิกร้างกับสามีของตนนะมีสาเหตุอยู่แปดประการ มีอะไรบ้างล่ะหนึ่ง ทลิทตา คือสามีเป็นคนเข็นใจคือจนตลอดชาติอย่างนี้แม่ อยู่ด้วยก็ไม่ไหวแล้วอนาคตมืดเหลือเกิน สอง อาตุรตาคือสามีเป็นคนขี้โรคป่วยทั้งปีเดี๋ยวเป็นไอ้โน่นเป็นไอ้นี่เป็นข้างบนเป็นข้างล่างข้างหน้าเป็นข้างหลังอยู่เงี้ยแม่ไม่ไหวแล้วนะ ไม่รู้จักหายสักทีกินแต่เงินน่ะ สามชินนกตา คือ สามีเป็นคนแก่ เป็นคนแก่ สี่ สุราสนทกาคือสามีเป็นคนขี้เมา งอกแงกงอกแงกเมาเช้าเมาเย็นเดินเด้งหน้าเด้งหลังกลับบ้านไม่เป็นเวลาเวลาอะไรงี้อืมนั่นน่ะเมียไม่เอาอ่ะสองวันก็เลิก ห้ามันทตาสามีเป็นคนโง่เขลา ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอ่ะ หกปมัตตตา สามีเป็นคนเพิกเฉยไม่สนใจในตัว ภรรยาแล้วก็เรื่องกามารมณ์นะ เจ็ด สัพพกิจเจสุอวัตนิกตาสามีไม่สันทัดในการงานอาชีพทั้งปวงทำอะไรก็ไม่ทำอ่าเอาแต่นอนเขลียงให้เมียหาเลี้ยงไอ้อย่างนี้เร็วอันนี้เร็วหน่อยนะ แปด สัพพธนมนุปปาเทนะสามีหาทรัพย์ไม่ค่อยได้ เป็นงั้นอาจจะดวงตกดวงตกเมียหนีก็มีหาทรัพย์ไม่ค่อยได้เมียเพ่น สำหรับนางนารีนี่สามีเป็นคนเมาหยำเป อ่า ไปเข้าข้อสี่ วันๆเอาแต่กินเหล้า พอกินเหล้าก็สุขภาพก็ไม่ดีสิก็เป็นคนขี้โรคเจ็บออดอแอดแอดทั้งปีก็ไม่ค่อยได้ออกไปทำงาน ประกอบกับเดิมเป็นคนเกียจคร้านเป็นทุนอยู่แล้วเงินทองมันก็ไม่พอจ่ายในครอบครัว แล้วก็ไม่ค่อยหาทรัพย์สินเงินทองมาเข้าบ้านเพิ่มเติม หามาได้ก็เอาไปกินเหล้าซะหมด อ่า เนี่ยนางนารีเขาก็กลุ้มใจอย่างนี้เขาก็บอกว่าจ่าไม่รู้จะทำยังไงดีกลุ้มใจใจแย่แล้วเอากลุ้มก็ไปหาที่ไหนนั่งพักผ่อนกันเพลินๆเอาไหมล่ะไปไหนดีอาจ่า นู่นนะสวนสาธารณะอ่ะเนี่ยอ่าเงียบสงบดีไม่มีคนวุ่นวาย เดี๋ยวผัวฉันเห็นนะเขาไปซื้อของเก่าไม่ใช่เหรอ ไม่มีทางรู้หรอกไปเหอะฉันเอารถเก๋งมานั่งในรถไม่มีใครเห็นนะ ทั้งสองก็แอบไปเที่ยวสวนสาธารณะด้วยกันบ้างมีความสัมพันธ์กันตามลำดับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นได้เสียกัน เรื่องนี้แม่จ่าสมศักดิ์ทราบเรื่องระแคะระคายก็ เรียก ลูกชายไปตักเตือนบอก นี่ไอ้ศักดิ์ ได้ข่าวว่าไปยุ่งเกี่ยวกับอีนางนารีเมียตาบางเหรอ โธ่เปล่าแม่ใครเป็นคนบอกแม่รู้แล้วกัน อายุมากแล้วทำไมทำตัวอย่างนี้ฮะแม่เคยสอนแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงที่เป็นอคมนียวัตถุ ผู้หญิงที่เขาเรียกว่าอคมนียวัตถุหรือว่า หญิงที่ชายไม่พึงยุ่งเกี่ยวด้วยเนี่ยอ่า หรือว่าหญิงต้องห้ามเนี่ย มีอยู่ยี่สิบประเภทครับ ยี่สิบประเภท หนึ่งมาตุรักขิตาคือหญิงที่มารดาเขารักษาเขาหวงแม่หวงพ่ออาจจะไม่หวงอ่ะอืมเตี่ยไม่ว่าอะไรแต่แม่หวง สองปิตุรักขิตาคือหญิงที่บิดารักษา อันนี้แม่อาจจะไม่หวงแต่เตี่ยไม่ได้อ่า ตาเขียวจ้ะเห็นไอ้หนุ่มมาบ้านนี่ เดินกระสับกระส่ายนี่หญิงที่บิดารักษา สามมาตา ปิตรักขิตา คือหญิงที่ทั้งบิดามารดารักษาคือช่วยกันหวง ไอ้อย่างนี้ก็ลำบากหนักเข้าไปอีกหน่อย สี่พาตุรักขิตาคือหญิงที่พี่น้องชายรักษา อันนี้พ่อแม่ไม่ค่อยหวงเท่าไหร่ แต่ว่าพี่ชายน้องชายหวง อ่ามีโอกาสเกิดเรื่องง่ายเหมือนกันพันอย่างนี้ ไอ้พ่อแม่หวงนี่ก็ยังพอว่า แต่ถ้าพี่น้องฝ่ายชายนี่ที่เป็นชายนี่อาจจะโดนอัดอ่าผิดท่าผิดทางเข้ามาปากแตกก็มี เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าพาตุรักกิตา หญิงที่พี่น้องฝ่ายชาย ซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยรักษา แล้วห้าภักขินีรักขิตาทีนี้ไปหญิงที่พี่น้อง ซึ่งเป็นพวกผู้หญิงนี่รักษา พ่อก็ไม่หวงแม่ก็ไม่หวงพี่ชายก็ไม่หวงน้องสาวดันหวงอันนี้หูร้อนแน่นะหูร้อนนะ เพราะว่าน้องนี่ก็จะทำ การบูชายันอยู่ตลอดเวลาละถึงทำอะไรไม่ได้ก็ออกมาเป็นชุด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 เล็กชุดใหญ่ ก็ต้องทนหน่อย ข้อหกญาติรักขิตาคือหญิงที่พวกญาติญาติเขารักษา เขาเห็นที่ไหนเขาก็มาบอกอ้าวเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้ว น้าก็หวง อาก็หวงอะไรเงี้ยในลักษณะอย่างนี้ แล้วเจ็ดนี่หนักหน่อย โคตรกิตาหญิงที่โคตรตระกูลหวงคือหวงทั้งตระกูลเลยหวงทั้งโคตรเลย อันนี้เดือดร้อนอย่ายุ่งเป็นอันขาด อ่าเขาถึงว่านี่ถึงเจ็ดอย่างนี่เป็นอคมณียวัตถุนี่เจ็ดอย่างแรกนะ ต่อไปแปดธรรมรักขิตา หญิงที่ธรรมรักษานี่ห้ามยุ่ง ได้แก่หญิงนักบวชยายชีบ้างจะบวชชีพราหมณ์บวชชีโกนหัวหรือว่า อ่าในลักษณะอย่างนี้ล่ะ ก็อย่าไปยุ่งเขาห้าม หญิงนักบวชนี่ ทำรักทำรักษา เก้าสารกิตาหญิงที่ผู้ปกครองรักษาคือมีคู่มั่นแล้ว นะ มีคู่มั่นแล้วถึงจะมีใครหวงไม่มีใครหวงก็อย่าไปยุ่งยุ่งไม่ได้เพราะมีคู่มั่นแล้วอาจจะโดนคู่มั่นฟันหัวแบะ สิบ สัปปริทันตาคือหญิงที่กฎหมายห้าม เช่นหญิงในราชสำนัก เช่นเจ้าจอมหม่อมห้ามอะไรอย่างนั้น อันนี้ห้าม สิบเอ็ดทรกิตา หญิงที่ทายถ่ายถ่ายมาด้วยทรัพย์เพื่อเป็นภรรยา เขาจะมารักจริงอะไรล่ะ เท่ากับไปถ่ายตัวเข้ามาเขาก็จำยอมอยู่ไม่นานเขาก็เพ่นแล้วก็หอบเอา เสื้อผ้าเอา ใส่ซองใส่สร้อยไปด้วย สิบสองฉันทวาสินี หญิงที่สมัครใจไปอยู่กับผู้ชายคนโน้นบ้างคนนี้บ้าง ไม่ดี นี่นี่ห้ามเป็นหญิงต้องห้าม สิบสามโภควาสินีหญิงที่มาอยู่ร่วมกับชายเพราะว่าอยากจะได้สมบัติหวังสมบัติ นี่ขืนอยู่ไปก็มีโอกาสโดนเชือดคอหรือไม่ก็รับประทานกรรมมอกโซนคลุกข้าวนะอ่า โภควาสินีหญิงที่อยู่ร่วมกับชายเพราะได้สมบัติหวังสมบัติ สิบสี่ปตวาสินีหญิงที่อยู่ร่วมโดยได้เครื่องนุ่งห่มนะ คือหมายถึงว่า เป็นคนประเภทฟุ้งเฟ้อ เห่อเหิมในลักษณะอย่างนั้น ก็พอสมใจแล้วทีนี้ก็ไป ไปเหมือนกัน สิบห้าโอทัปปตกินีคือหญิงที่ผู้ปกครองเขาเต็มใจให้ชายโดยเอามือจุ่มน้ำร่วมกันก็เข้าตำราว่า คลุมถุงชนนั่นแหละ คือผู้หญิงจะเต็มใจไม่เต็มใจไม่รู้แต่ว่าผู้ปกครองเขามายกให้ อันนี้ก็ห้าม เป็นการต้องห้ามเพราะจะอยู่ด้วยกันไม่เจริญอยู่ด้วยกันไม่ยืด ทาสีจะภริยา หญิงที่เป็นทั้งทาสีและภรรยา คือเอาลูกจ้างทำเมียนะว่างั้นเถอะ นะ เขาก็ห้าม เพราะมันจะเดือดร้อนกันไม่มันมันมันไม่เป็นปกติเหมือนอย่างทำชาวบ้านเขาก็แล้วกันล่ะอ่าลักษณะอย่างเนี้ยอ่า ทชาหตาคือหญิงที่เป็นเฉลยศึก แล้วก็ข้อสุดท้ายคือมุหุติกา หญิงที่ชายอยู่ด้วยชั่วครู่ชั่วยามได้แก่หญิงโสเภณี เขาก็ไม่เอามาเป็นลูกเป็นเมียกันนี่คือข้อห้ามทั้งหมดที่เขาเรียกว่า อคมณียวัตถุหรือว่าหญิงที่ชายไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวด้วย ตอนนั้นมารดาของจ่าสมศักดิ์ก็กล่าวเตือนบอกในกรณีของนางนารีเนี่ยเป็นหญิงที่มีคู่มั่นหรือว่ามีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้ว ไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยว แต่ว่าคำเตือนของแม่ไม่ก่อให้เกิดผลหรอก พอมีโอกาสทั้งสองก็ไปพบกันอยู่เสมอ ลักษณะของผู้หญิงที่จะนอกใจผัวในสังเกตได้ก็มักจะหาเหตุออกจากบ้านอยู่ประจำไปพบกับชู้รักของตนแต่งเนื้อแต่งตัว จนในที่สุดนายบางซึ่งเป็นสามีของนางนารีก็เริ่มผิดสังเกตก็คอยจับผิด แล้วนางนารีก็แอบมาพบกับจ่าสมศักดิ์ก็บอกกับจ่าสมศักดิ์บอก นี่พี่จ่าความสัมพันธ์ของเราชักจะไม่ค่อยจะราบรื่นซะแล้วนะพี่ อ้าวทำไมอ่ะ ก็ผัวฉันนะสิมันชักจะรู้ระแคะระคายแล้วล่ะเห็นมันนั่งหูตั้งเชียอ้าวแล้วจะให้ฉันทำยังไงก็จ่ารักฉันจริงหรือเปล่าอ่ะ ก็จริงสิไม่อย่างนั้นจะแอบมาพบแบบนี้เหรอถ้าจ่ารักฉันจริงนะจ่าต้องพาฉันหนีไปอยู่ที่อื่นนะเฮ้ยทำงั้นได้ไงไปอยู่ที่อื่นฉันก็ต้องลาออกจากตำรวจนะสิ เออแล้วบ้านช่องกับแม่ฉันน่ะใครจะช่วยดูแล ก็ออกก็ออกจีไปคุมคิวรถก็ได้เฮ้ยบ้า เฮ้ย หรือจ่าจะเลิกติดต่อกับฉันเอ้ยไม่เอานะนี่ฉันมีวิธีแล้ว จ่าสมศักดิ์ก็หยิบอ่า นี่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  ยามา ฮะยามา นี่ เธอเอาไปซ่อนไว้ในรถซื้อของเก่าไอ้บางมันนะผัวแกเนี่ย ฉันจะให้เพื่อนแกล้งไปจับมันเข้าคุกทีนี้เราสองคนก็จะครองรักกันได้อย่างสบายไม่มีใครขัดขวาง แม่แจ๋วจริงๆเอาละเดี๋ยวฉันจะทำตามที่พี่จ่าบอก วันรุ่งขึ้นก่อนผัวจะออกไปขี่รถเข็นรับซื้อของเก่าตามปกติ นางนารีศรีภรรยาก็แอบเอายามาไปยัดไว้พอขี่รถออกจากบ้านเช่ามาได้ไม่ไกล ตำรวจเพื่อนจ่าสมศักดิ์ก็เรียกให้หยุดเจียว ในบางก็บอกมีอะไรอะครับหมู่มีคนก็โทรไปแจ้งว่ามียามาเนี่ย เฮ้ย ผมไม่รู้เรื่องหรอกครับไม่ต้องพูดมาไหนขอค้นหน่อย ผลการค้นปรากฏว่าตำรวจก็พบ ในบางก็ถูกตำรวจจับไปขังไว้ที่โรงพัก นางนารีรู้เรื่องเขาก็แอบมาพบอ่า จ่าสมศักดิ์บอก เป็นไงสำเร็จใช่ไหม อืมแต่ที่จ่าให้ฉันเอาไปซุกเนี่ย มันเป็นเฮโรอีนด้วยเหรอเออก็ใช่อะที อาจจะบอกตรงๆทีแรกก็ไม่กล้าเอาไปซุกแน่ทำไมจะไม่กล้าแหมยิ่งยาเสพติดร้ายๆยิ่งดีมันจะได้ติดหลายปีหน่อยใช่ไหมเราสองคนก็ได้ครองรักกันสบาย คราวนี้ไม่มีก้างขวางคอแล้ว นี่แม่นารีก็ย้ายข้าวของมาอยู่กับฉันซะเลยเป็นไงมันยายาเลยจ่ามันเร็วไปเดี๋ยวคนอื่นที่สงสัยเอาแอบคบกันอย่างนี้ไปก่อนเถอะ พอมันเข้าคุกแล้วทีนี้ก็ค่อยอยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยแล้วกันนะก็ดีเหมือนกัน พระเจ้านะไม่เข้าข้างคนผิดอ่ะเพราะว่าเมื่อมีการสอบสวนกันแล้วปรากฏว่า ไอ้ยามาที่พบในรถสำหรับรับของเก่าในบางเลยนะ เป็นของกลางที่ตำรวจเขายึดมาได้จากผู้ต้องหารายอื่น ของกลางมันหายไปห้าสิบเม็ด อ่าแล้วก็ไอ้ไอ้ตัวนี้แหละไปค้นพบในรถในบาง สารวัตรเขาก็เรียกตัวจ่าสมศักดิ์ไปพบจ่ามีคนเขาบอกว่าจ่าเข้าไปในห้องที่เก็บของกลางแล้วก็ไอ้ยาเนี่ยหายไป เป็นห่อเดียวกับที่ตำรวจก็ค้นพบในรถในบางนี่หมายความว่ายังไง จ่าสมศักดิ์นี่หน้าซีดจ้ะผมผมไม่รู้เรื่องมีคนเขาเห็นจ่าถือห่อกระดาษออกมาจากห้อง เก็บของกลางมาหลายวันก่อนนะ อ่าแล้วก็ยังมีคนมาโทรมาแจ้งว่ามียามาอยู่ในรถก็ในบาง คนรับสายเขาจำได้ครับคล้ายคลับคลาว่าเป็นเสียงจ่าแล้วเขาบันทึกเทปเอาไว้ด้วยผมไม่รู้เรื่องอะสารวัตรเรายังสืบความได้อีกว่าจ่ามีความสัมพันธ์กับนางนารีเมียในบาง อาจจะเป็นคนวางแผนการสำหรับเรื่องในครั้งนี้ก็ได้ จ่าสมศักดิ์กันหน้าถอดสีเชียว จากหลักฐานพยานทั้งหมดนะเราจำเป็นจะต้องควบคุมจ่าไว้ดำเนินคดีตามกฎหมาย ผลจากการสอบสวนความจริงก็ปรากฏออกมาว่าจ่าสมศักดิ์ถูกตัดสินจำคุกหลายปี เขาเองก็สารภาพเรื่องราวทั้งหมด ส่วนนางนารีนั้นก็พลอยติดร่างแหไปด้วยเพราะร่วมมือกับจ่าสมศักดิ์ ส่วนนายบางก็ได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระกลับไปอยู่ต่างจังหวัดทำมาหากินอยู่ที่นั่น โดยที่ไม่ยอมติดต่อกับนางนารีอีกอะใครจะเอาก็เอาไปเหอะนางนารีนี่นะกรรมใดใครก่อครับพักสักครู่ครับ คุณสุนี เล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่แกอยู่แถวตลาดพลู นะ ก็เป็นบ้าน อยู่ติดกับ มีบ้านใกล้ๆ แกเนี่ย เป็นบ้านของตาชื่นนะ ตาชื่นเนี่ยอายุแกก็ปาเข้าไปห้าสิบกว่าแล้วแต่นิสัยไม่ดีเลย เลวร้ายมากๆเวลาไหนกินเหล้าเข้าไปมักจะขาดสติแล้วก็เที่ยวหาเรื่องคนละแวกนั้น ทั่วไปหมด แล้วก็สุดท้ายก็มาลงที่เมียแกทุกครั้ง แล้วก็เลยมาหาแม่ของแกเองอ่าเป็นการตบท้ายเป็นอย่างนี้อยู่เป็นประจำ จนชาวบ้านเขาเบื่อแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรม เมื่อก่อนนี้ตาชื่นมีอาชีพรับจ้างทั่วไปใครให้ไปทำอะไรแกก็ทำ สร้างโน่นทุบนี่อ่าต่อน้ำเดินไฟแกเก่งเก่งทีเดียว แต่เสียอยู่เรื่องเดียวคือเมาแล้วชอบหาเรื่องชาวบ้าน เวลาเมานี่เป็นคนละคนเลยกลายเป็นใครก็ไม่รู้ที่น่าเกลียดน่ากลัวจนกระทั่งแกกลายเป็นตาชื่นขี้เมาประจำซอย เวลาที่แกเมาได้ที่ไม่ว่าจะเป็นลูกเมียแม้แต่แม่ของแกเอง ตาชื่นเป็นต้องหาเรื่องทุบตีเสมอ เรียกได้ว่าเป็นกิจวัตรประจำวันจนชาวบ้านย่านนี้เขาสาปแช่ง พากันเกลียดชัง เดิมทีคุณสุนีเนี่ยเพียงฟังชาวบ้านเล่าลือกัน อ่า แต่ว่าวันหนึ่งได้ยินกับหูเห็นกับตา ที่ทำให้รู้สึกแย่มากๆก็คือตอนที่แกด่าแม่บังเกิดเกล้าของตัวเอง แกด่าเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แม่แกนะ คุณสุนีบอกรับไม่ได้เลย ว่าทำไมแกเป็นไปได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้ เพราะเหล้าแท้ๆเวลาแกไม่เมาแกก็ดีพูดดีทำดี แต่พอแกกินเหล้าเข้าไป อ่า ทีนี้แกคิดใหม่ทำใหม่เลยเปลี่ยนไปเลย เสร็จแล้วมีอยู่คราวหนึ่งที่คุณสุนีทนไม่ได้ เพราะว่าแกถึงกับตีแม่แกตีแล้วก็ด่านะ อย่าเสือกนะอีแกเดี๋ยวกระทืบตายเลยเสือกนักนะ คุณสุนี คิดไม่ถึงเลยว่าลูกนี่จะกล้าทำไอ้เรื่องชั่วๆได้เพียงนี้อ่า แกไม่กลัวว่าตายแล้วจะกลายเป็นเปรตหรือยังไงเพราะว่ายายศรีแม่ตาชื่นนะอายุแปดสิบกว่าแล้ว นะ แล้วก็ คุณสุนีก็รู้จักว่ามีศักดิ์เป็นยายห่างๆด้วย คุณสุนีก็มักจะทำอาหารคาวหวานไปให้แกกินเสมอเพราะว่ารักแก แล้วแกก็มักจะให้พร คุณสุนีเสมอก็เอ็นดูไม่ใช่ยายก็เหมือนยายแท้ๆเสร็จแล้ววันหนึ่งคุณสุนีเนี่ยไปตลาดเพื่อซื้อของเราจะต้องผ่าน บ้านตาชื่น วันนั้นก็ได้พบเหตุการณ์ ที่ไม่ลืม คือตาชื่นเมากลับบ้านเหมือนกับทุกวันบ้านตาชื่นเนี่ยเป็นบ้านสมัยเก่ายกบ้านสูงมีใต้ถุน ที่คนในบ้านพอลอดก็ไปนั่งเล่นได้ ก็ เห็นตาชื่นเนี่ยพานหาเรื่องลูกเมีย นะทีนี้ยายก็เข้าไปห้าม แม่แกนั่นแหละ คุณสุนีก็ยืนมองดูเหตุการณ์อยู่เผื่อเกิดรุนแรงจะได้ช่วยเพราะรู้สึกสังหรณ์ยังไงก็ไม่รู้อ่า กลัวยายศรีนี่จะเกิดเรื่องร้าย ขณะที่ยายศรีเข้าไปห้ามตาชื่นที่กำลังจะตีเมียแก นะตาชื่นก็หันกลับมาด่ายายศรีหยาบหยาบคายคาย ว่าอย่าเสือกเรื่องผัวเมียอ่าอีแก่เมื่อไหร่จะตายตายไปสักทีอยู่นรกโลกว่าอย่างนั้น เสร็จแล้วก็ตามด้วยเสียงหยาบ ด่าหยาบหยาบคายคายแกก็หันไปหยิบมีดดาบมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะแกหยิบเร็วมาก คุณสุนีนี่รีบวิ่งเข้าไปใกล้ๆร้องเรียกตาชื่นว่าอยาอยาเวลานั้น เห็นตาชื่นกำลังเงื้อมีดดาบจะฟันยายศรีซึ่งเป็นแม่อ่า เมียตาชื่นก็ร้องห้ามผัว ขณะที่ยายลนลานหนีตายจนตกบันไดกลิ้งลงมา แล้วก็ คุณสุนีนี่รีบวิ่งเข้าไปรับก็เลยหงายท้องไปตามแรงกระแทกของยายที่ตกลงมาหัวโขกพื้นปูนดังสนั่นทีเดียว โชคดีว่าแกหัวแข็งเย็บนิดหน่อยแต่ว่าหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรมากไม่กระทบกระเทือนภายใน เออดูเถอะคนแก่อายุราวแปดสิบต้องมาพบกับเรื่องเลวร้ายจากลูกตัวเองแบบนี้ ส่วนคุณสุนีก็เจ็บเล็กน้อยไม่มากแต่ว่ามันเจ็บที่หัวใจเจ็บมากจริงๆคุณสุนีบอกว่ากรรมมีจริง ต่อมาไม่นาน ลูกชายตาชื่นที่ไปทำงานอยู่กรุงเทพ กลับมาบ้านรู้เรื่องเข้า เตะพ่อตัวเองอ่า ซ้อมพ่อตัวเองทั้งเตะทั้งต่อยจนตาชื่นนี่ฟันฟางหักไปทั้งหลายซี่ นี่แหละเขาถึงได้เรียกว่ากรรมตามทันว่าบ้านนี้เขามีเวรกรรมอะไรกันนักหนา พ่อตีแม่ลูกตีพ่ออ่า มีแต่เรื่องตีกันทั้งนั้น แต่ก็สมน้ำหน้าตาชื่น อ่า แต่คนก็พูดถึงไอ้เจ้าเทืองลูกชายเนี่ย ว่ามันกล้าตีพ่อทั้งที่ชาวบ้านเขาก็รู้ว่าเจ้าเทืองเนี่ยเป็นคนดี ใคร ก็รู้ใครก็รักมัน มันเอางานเอาการเหล้าก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่สูบ แต่มันคงจะโกรธจนลืมตัวมันถึงได้ทำเรื่องผิดใหญ่หลวงแบบนั้นเออมันเตะพ่อมันเอง แต่ว่าเรื่องครัวนี่ยังไม่จบ เรื่องมันเกิดขึ้นซ้ำบ่อยๆคุณสุนีเพียงแต่คอยมองรอบนอกไม่ให้เหตุการณ์มันเลวร้ายไปมากนัก จนกระทั่งยายศรีมาล้มป่วยลง คุณสุนีก็เพียรไปเยี่ยมแกเป็นประจำตั้งแต่แกล้มป่วย อ่า ดูมัน ตั้งแต่แม่ป่วยนี่ตาชื่นก็หยุดด่าหยุดด่ายายศรีก็หันไปด่าเมีย อ่าหนักขึ้น ไม่นานยายศรีก็หมดเวรนะ คุณ สุนีก็ต้องเป็นธุระให้เรื่องงานศพที่ทำไปก็คิดว่า อ่าแกเป็นญาติ แต่ว่าเมียตาชื่นก็ดีแกก็ช่วยเหลือคุณสุนีแม้กระทั่งเงินค่าทำศพที่คุณสุนีออกไปก่อนแกก็หามาใช้คืนให้อ่าไม่รับแกก็ไม่ยอม ส่วนตัวของคุณสุนีเองตั้งแต่ยายศรีตาย ก็ไม่เคยไปวุ่นวายกับบ้านหลังนี้อีกเลย เพราะว่ามันยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่เรื่อยมาจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้นว่าเวรกรรมของคน